อันนี้ตลาดเขานะคะ ตลาดใกล้ๆบ้านคุณป้าไม่ไกลมาก พอดีเขาใกล้จะปิดแล้ว ก็จะมาซื้อผลไม้นะคะ เขาก็จะทำเป็นโซนไว้ สวัสดีค่ะ คุณป้าอยู่ร้านขายผลไม้นะ จะพาเพื่อนๆมาชมผลไม้ประเทศมาเลเซีย จะมีองุ่นเยอะเลย เดี๋ยวคุณป้าเอาให้ชมนะ ราคาเท่าไหร่ พอดีเขาให้ออกจากบ้านได้แล้ว เกินสิบกิโลเมตรแล้วก็เลยมาตลาดเลย เดี๋ยวเอาให้ชมนะคะ ผลไม้มาเลเซีย อันนี้องุ่นยาวนะคะ สีดำนี่โลละยี่สิบสองเหรียญ ถ้าสีเขียว อีตูดัวปุโลกัน
Itu dua puluh.
อันนี้ อัน นี้ยี่สิบ
Kilo lebih buat akak.
เหรียญบ้านเราประมาณร้อยหกสิบบาทโลหนึ่งนะคะ
Ada. Ada. Itu murah punya.
ถ้าแบบนี้โลละสิบเหรียญ
Itu murah punya.
Ini ini sepuluh.
Dua puluh. Ini sepuluh.
Oh, ini
Ini macam sepuluh punya. Ya, belakang.
อ๋อ ถ้าเล็กนี้ก็ยี่สิบเหรียญนะคะ ถ้าแบบนี้ก็สิบเหรียญ
Tiga kilo.
ก็กล้านะอีนี่ล่ะ คุณป้าก็จะชิมอันนี้
Yang makan ini
Ini satu kilo lah.
Ini dua puluh dua.
อ่าโลละยี่สิบสองเหรียญ บ้านเราก็ประมาณร้อย ร้อยกว่า ร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ นี่ราคาแล้วแต่ค่าเงินเนาะ
Mana? Panjang. Panjang dua dua. Dia.
เขาก็จะมีสีเขียว
Manis. Nak rasa tak?
เขาจะทำแบบนี้ขายนะคะ นี่คนขาย ตลาดเขาจะปิดแล้วล่ะ พอดีคุณป้ามาซื้อผลไม้ เมาจันเตะสกิดล่า
Semanis kurma.
นี่โลหนึ่งนะ Sikit lagi lah. Tapi kakak mau sikit ini boleh ya?
Ini dua belas kak.
อ่า ขอด้วยแถมด้วยนะ
Kilo. Mangga kak, mangga manis.
เดี๋ยวเอาเงินให้เขาก่อน ก็จะมีขาย อันนี้ฝรั่งโลละห้าเหรียญ หนึ่งกิโลนะคะ ก็พามาชมเนาะแต่ละที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าบ้านเราคุณป้าไม่รู้นะว่าเท่าไหร่ อันอันเนี้ย องุ่นยาวๆเนี่ย
Lain-lain apa? Buah oren lah. Manis ada biji. Manis. Manis.
ได้แล้ว
Orang mestilah tinggal yang buruk-buruk sudah dipilih-pilih.
ขอบคุณที่เข้ามารับชมคุณป้านะคะพามาซื้อผลไม้เนาะ ที่ตลาดเขากำลังจะเก็บแล้วล่ะพอดีเขาก็คงจะเก็บนี่แล้วเนาะอืม Thank you. โอเคเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ